ตื่นยากตื่นสายไปทำงานไม่ทัน เลื่อนเวลาปลุกตลอด ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ลุกมาแล้วก็ยังง่วง เสียงที่ควรจะต้องใช้ปลุกคือเสียงอะไร ไปดูกันครับ จากการวิจัยของสถาบันในต่างประเทศ พบว่าเสียงนาฬิกาปลุกที่เป็นทำนองเพลง สามารถช่วยให้รู้สึกตื่นตัวและสดชื่นมากกว่าเสียง เนื่องจากทำนองของเพลงมีหลายโทนเสียงเมื่อเทียบกับเสียงโทนเดียวของนาฬิกาปลุกรุ่นคลาสสิกต่างๆ ทำนองของเพลงที่ว่าควรอยู่ที่ความถี่ประมาณ ห้าร้อย เฮิรตซ์ หรือถ้าใครที่เล่นดนตรีคือ สี่ห้า นะครับ ส่วนความเร็วของเพลงก็ไม่ควรจะช้าหรือเร็วจนเกินไปนะครับ หรือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอ็ม ครับ เพลงปลุกในมือถือที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android ทดลองมาใช้กันก่อนได้นะครับ ส่วนเรื่องความดังของเสียงนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่วางนาฬิกาปลุกเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเสียงนาฬิกาปลุกของเรานะครับ ไม่ควรดังเกิน แปดสิบ เดซิเบลนะครับ เรื่องของอายุก็มีผลกับความดังของนาฬิกาปลุกเช่นกันนะครับ Gen Y และ Gen Z ส่วนใหญ่ต้องการฟังเสียงนาฬิกาปลุกดังกว่า Gen X ครับ เนื่องจาก Gen X ส่วนใหญ่นะครับ สามารถปรับตัวกับการตื่นนอนได้ดี รวมถึงการรับรู้ของเสียงที่ดีกว่าครับ นอกจากเสียงปลุกที่สำคัญแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ช่วยให้เราสามารถตื่นนอนได้ง่ายขึ้น และสดชื่นมากขึ้น ดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกเลยครับ เลิกการกด snooze ในทุกครั้งที่ตื่นครับ เพราะจริงๆแล้วสมองของเราเนี่ยได้ตื่นแล้วนะครับ การกลับไปนอนต่อไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยนะครับ อย่างที่สองกำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกัน ทุกๆวันเลยนะครับ ไม่เว้นวันหยุด และสิ่งที่สำคัญครับ เราควรจะนอนหลับอย่างน้อยเนี่ยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ อย่างต่อไปครับ การออกกำลังกาย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ในระหว่างวันเนี่ยนะครับ จะช่วยส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ย หลับได้ดีขึ้นครับ อย่างต่อไปครับ พยายามไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเตียงนะครับ ปิดโทรศัพท์มือถือก่อนเข้านอน หรือวางไว้นะครับ โดยใช้การตั้งค่าว่าห้ามรบกวนนะครับ อย่างต่อไปครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารมื้อใหญ่ก่อนนอน อย่างสุดท้ายครับ งดชา กาแฟ และเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่าก่อนเข้านอนด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับ เสียงที่เราควรจะใช้ปลุกนะครับ ก็มีความสำคัญประมาณหนึ่งนะครับ แต่หากเราเนี่ยสามารถฝึกฝนตนเอง ให้สามารถเข้านอนและตื่นนอนได้อย่างเป็นเวลาแล้ว แล้วก็เราก็จะสามารถลดความเครียดที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะครับ ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ ถ้าสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงในชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่หลับยากสมองคิดตลอดเวลา และไม่อยากเล่นมือถือ ฟังอะไรดี คลิกวิดีโอที่อยู่ด้านข้างนี้ได้เลยครับ